เชื่อมือหมอ
คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะอวัยวะในระบบหายใจมีอะไรบ้างคะ
อวัยวะในระบบหายใจนะคะ ประกอบไปด้วย 1 โพรงจมูก 2 รูจมูกนะคะ ท่อลมอันที่ 3 แล้ว4 คือปอด 5 กระดูกซี่โครงนะคะ 6 นะคะ หลอดลมฝอยนะคะ 7 หลอดลม แล้วก็ 8 กระบังลมนั่นเอง มีอีกอันนึงก็คือที่แยกออกมาก็คือถุงลมด้วยนะคะ
คุณหมอคะ แล้ว การเคลื่อนที่ของอากาศ เข้าและออกร่างกายนี้มันมีวงจรยังไงบ้างคะ
ค่ะ วงจรนะคะก็จะเป็นดังนี้นะ คืออากาศเนี่ยเข้ามาทางรูจมูก ผ่านไปที่โพรงจมูก ต่อเข้าไปที่ท่อลม เสร็จแล้วไปที่ปอดนะคะ แล้วก็มาถึงถุงลม ทางออกเนี่ยก็ออกจากถุงลมเนี่ยย้อนขึ้นไปเหมือนเดิมเลยก็คือถุงลมไปปอด ปอดไปท่อลม ท่อลมไปโพรงจมูก โพรงจมูกไปรูจมูก แล้วก็ออกมาข้างนอกนั่นเองค่ะ
หมอคะ การแลกเปลี่ยนแก๊ส ที่ปอดเป็นยังไงอะคะ
การแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ เมื่อเราหายใจเนี่ยนำอากาศที่มีแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะคะ จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สเพื่อนำแก๊สออกซิเจนเนี่ยไปใช้ในปฏิกิริยาสลายสารอาหารภายในเซลล์ด้วยนะคะ รวมทั้งนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากปฏิกิริยาสลายอาหารนะคะ มากำจัดออกจากร่างกายผ่านการหายใจออก ซึ่งการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยจะเกิดขึ้น 2 บริเวณได้แก่บริเวณปอดนะคะ แล้วก็บริเวณเซลล์ต่างๆของร่างกาย ตรงบริเวณปอดเนี่ยเมื่อเราหายใจเข้านะคะ แก๊สออกซิเจนภายในถุงลมจะแพร่ผ่านผนังหลอดเลือดฝอย แล้วจับกับเฮโมโกลบินนะคะในเซลล์เม็ดเลือดแดง เพื่อลำเลียงไปเลี้ยงเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะแพร่สู่ถุงลมนะคะ เพื่อกำจัดออกจากร่างกาย ส่วนบริเวณเซลล์นะคะ แก๊สออกซิเจนที่จับกับเฮโมโกลบินนะคะของเซลล์เม็ดเลือดแดง จะแพร่เข้าสู่เซลล์นะคะ ซึ่งนำไปใช้สลายสารอาหารภายในเซลล์เพื่อสร้างพลังงานนั่นเองนะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากปฏิกิริยาต่างๆนะของเซลล์เนี่ยจะแพร่เข้าสู่เลือด แล้วลำเลียงไปสู่ถุงลมเพื่อนะคะกำจัดออกจากร่างกายโดยการหายใจออกนั่นเองค่ะ